ความคืบหน้ายังไงบ้าง
ครับยังไม่ทราบครับยังไม่มีการรายงานเลยครับยังไม่ทราบวันนี้ผมจะยุ่งเรื่องนี้อยู่นะครับครับ
ท่านนายกคะมีรายงานว่าท่านจะพบกับทางปสไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือว่าจะสั่งการอะไร
อ๋อไม่ครับก็เป็นการทำงานเดี๋ยวผมมีพบกับหลายท่านเหลือเกินผมมีพบกับรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ตามงานผมมีพบกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตามเรื่องสะพานที่สุไหงโกลกผมมีพบกับปส.แล้วก็ที่ปรึกษาของนายกเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาที่ ตอนที่ทุกพรรคการเมืองหาเสียงอยู่เป็นปัญหาใหญ่มากของพี่น้องประชาชนนะครับตรงนี้ก็เป็นการตามงานเป็นปกติครับวันนี้มีประมาณ 7-8 มีติ้งครับ นะครับ
เป็นการรายงานสถานการณ์ทั่วไปใช่ไหมคะ หมายถึงว่าทางปสมารายงานสถานการณ์ยาเสพติดทั่วไปอย่างนี้ไหมคะหรือว่าท่านนายกต้องกำชับสั่งการอะไรไปเพิ่มเติมไหมคะ
ก็เดี๋ยวก็ลองไปฟังดูนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงเหมือนกันก็เดี๋ยวก็ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่จะเจอในส่วนที่เกี่ยวข้องกับปส.มีหลายส่วน สาธารณสุขเรื่องเยียวยาเรื่องรักษาเรื่องยุติธรรมก็กระบวนการยุติธรรมก็ต้องมีการคุยวันนี้ผมคุยกับทางฝ่ายตำรวจทางฝ่ายปราบปรามยาเสพติดเพราะนั้นก็เป็นอีกแต่ละหน่วยงานไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็มาประชุมร่วมกันอีกทีหนึ่ง นะครับขอให้สบายใจว่าพยายามอย่างเต็มที่อยู่ตอนนี้
ขอคำถามสุดท้ายครับพอดี
ครับ
มีโอกาสจะไปรับคนไทยที่กลับจากอิสราเอลไหมคะท่านนายก
ก็เดี๋ยวต้องดูเวลาอีกทีหนึ่งครับเพราะวันจันทร์ก็ต้องเดินทางไปประเทศจีนแล้วไปประชุมวันเวลบันโรด แล้วก็ต้องไปที่ริยาดที่ซาอุดีด้วยไปประชุมอาเซียน GCC ด้วย นะครับแล้วก็มีหลายอย่างที่อยากทำนะครับแต่ถ้าเกิดมีคนเจ็บก็อยากไปเยี่ยมด้วย นะครับเดี๋ยวจะพยายามดูจังหวะเวลาว่างอยู่นะครับพรุ่งนี้ก็ลงพื้นที่ลงพิษณุโลก นะครับ ครับผมถ้ามีอะไรที่ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้า ผมจะเชิญมาแถลงข่าวเองไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเข้าใจว่า พี่น้องสื่อมวลชนก็เป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้ญาติพี่น้องที่อยู่นี่สบายใจ เราตระหนักดีครับใจเขาใจเราครับมีคนเดือดร้อนมีคนไม่สบายใจเยอะครับเรื่องนี้นะครับขอบคุณครับ